ซี จี คาร์รถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ ออกรถง่ายๆ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียว อาชีพเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า ก็สามารถออกรถกับทางร้านเราได้ค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งราคาประหยัด ส่งสบายๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios ปี ห้าสอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ รถราชการมือเดียวป้ายแดงค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่ เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ฟังวิทยุได้ค่ะ ระบบไฟฟ้า ยางใหม่ทุกเส้นเลยนะคะ ห้องเครื่องแน่น ๆ ทางร้านของเรารับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ซื้อรถจากเจ้าของบ้านแท้โดยตรงค่ะ พร้อมใช้งาน คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ส่งเพียง สี่พัน กว่าบาท โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับเดือนนี้ค่ะ ขับฟรี สาม เดือน ออกรถ ศูนย์ บาท ดอกเบี้ยต่ำสุด สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือดอกเบี้ย หกถึงสิบสอง เดือนค่ะ รถเสียซ่อมฟรี สี่สิบแปด ชั่วโมง เครื่องและเกียร์รับประกันซ่อมศูนย์ หนึ่ง ปี หรือ สามหมื่น กิโลเมตรค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านค่ะ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามศูนย์ Honda ค่ะ เยื้องปั๊มน้ำมันปตทช้างมาวัวควายแล้วพบกันนะคะ